ภาพนักปั่นจักรยานจุดเทียนไว้อาลัยเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสะท้อนให้เห็นว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุอันตรายจนถึงแก่ชีวิตในกลุ่มนักปั่นอย่างต่อเนื่อง การเสียชีวิตของนายมงคลงานขยันนักปั่นจักรยานในจังหวัดเชียงรายซึ่งถูกนักศึกษาสาวเมาแล้วขับรถเก๋งพุ่งใส่ หรือนางสาวธัญธรเด่นสิริมงคลถูกรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สชนเสียชีวิตบนถนนรัชดารามอินทราเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมายังรวมถึงนายฮวนฟรานซิสโกนักปั่นจักรยานรอบโลกชาวชิลีเป็นอีกหนึ่งรายที่มาจบชีวิตในไทยหลังถูกรถชนตายขณะปั่นจักรยานบนถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชสีมา หรือคดีหนุ่มกลางคนชาวไทยเมาขับรถชนชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตในประเทศญี่ปุ่นเอง เหตุการณ์เหล่านี้บ่งชี้ว่าความรับผิดชอบขณะขับขี่ยานพาหนะของคนไทยควรได้รับการพัฒนามากกว่านี้ นายแพทย์แท้จริงสุริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับระบุว่าควรมีมาตรการใหม่สำหรับผู้เมาสุราแล้วขับรถไปชนผู้อื่นจนเสียชีวิต เพราะคดีนี้เทียบเท่ากับเหตุฆาตกรรมแต่ที่ผ่านมามักถูกละเลยแล้วใช้การเจรจาไกล่เกลี่ยพร้อมชดเชยเยียวยาเพียงเท่านั้น
ขนาดไม่เมาอ่ะนะสติดีทุกอย่างโอกาสชนยังมีเลยนะครับในอย่างปกติ แล้วนี่เมาด้วย โอกาสเนี่ยมันสูงไปเท่านี้เลย นะมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราปืนนะแล้วยิงลงพื้นเนี่ย
ค่ะ
โอกาสโอ้โดนคนมันน้อยมาก ยกเว้นมันจะสะท้อนสะท้อนแต่ถ้าอยู่ดีๆเอามายิงเปี้ยงอย่างเงี้ยโอกาสมันต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือคุณสร้างโอกาสตรงนั้น
ค่ะ
จะบอกว่าคุณไม่มีเจตนาไม่ได้
ขณะที่กลุ่มนักปั่นชมรมหมูภูเขาร้องขอทางการควรมีมาตรการเอาผิดกับกลุ่มเมาขับอย่างเด็ดขาดเพราะความประมาทเหล่านี้อาจรวมไปถึงคนเดินเท้าบนริมถนนด้วยเช่นกัน
ตอนสว่างนี่ก็บาง รถบางคันก็ไม่ได้มองดีๆอะไรแบบนี้มันก็มีบ้างพวกแท็กซี่อะไรแบบนี้ค่ะ
ในส่วนตัวเรามีวิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวเรายังไงบ้างครับ
ก็คือ ตอนนี้ก็คือแต่งก็มีหมวกกันน็อกมีอะไรเป็นอุปกรณ์อยู่แล้วแต่ว่าเวลาขี่ก็พยายามดูรอบๆตลอดเวลา
ในเบื้องต้นเนี่ย คนปั่นจักรยานเองนะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยการใช้ ตั้งแต่เครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับการปั่นสภาพการปั่นแต่ละ ช่วงเช่นกลางคืนเนี่ยก็ควรจะใช้เสื้อผ้าสีที่มันสดใสสะท้อนแสงสว่างที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ อุปกรณ์ป้องกันเนี่ยก็ต้องมีครบ แสงสว่างได้จริงไม่ใช่ใช้ไฟแบบราคาถูกๆที่ขายตามท้องตลาดแต่ว่า มีสักแต่ว่ามีไฟอย่างนั้นก็ไม่ควร
พระราชบัญญัติการจราจร 2550 กำหนดโทษ ข้อหาขับรถโดยประมาท หรือเมาสุราขณะขับยานพาหนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุก 10 ปี ปรับไม่ต่ำกว่า 200,000 บาท และเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต แต่แม้ว่าโทษจะหนักเพียงใด ไทยก็ยังติดอันดับ 6 ประเทศที่มีอันตรายในการจราจรมากที่สุดในโลก ทีมข่าวจริง Spring News รายงาน